สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดูในส่วนของมะละกอ มะละกอพันธุ์แขกนวลนะคะ ตัวนี้เราใช้เม็ดหยอด เราไม่ได้ทำการเพาะต้นกล้านะคะ แต่จะใช้เม็ดหยอด คือส่วนของล็อกนี้เนี่ย เราทำการหยอด อายุก็ เราอยู่ประมาณ2เดือน2เดือนครึ่งได้แล้วนะคะ ตัวนี้จะอยู่ประมาณ2เดือนครึ่งแล้ว เนี่ยค่ะลำต้นของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะการข้อดีของการใช้เม็ดหยอดเนี่ยคือลำต้นเขาจะค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เวลาที่เขาโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างแข็งแรง แต่ข้อเสียก็คือเขาจะโตช้าต่างจากที่เรา เพาะใส่ถาดนะคะ เพาะเป็นต้นกล้าแล้วนำมาลงหลุมเนี่ยค่ะ2เดือนกว่า ต้นเขาก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้ใช้การหยอดเมล็ด เนาะทีนี้ให้ดูความแตกต่างระหว่างมะละกอที่เรา ใช้การเพาะต้นกล้าเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเขาจะค่อนข้างโตเร็วมากก็2เดือนกว่าเหมือนกันจากระยะการลงหลุมเนาะแต่ว่าเขาจะโตเร็วนะคะ ก็ล็อกนี้ก็อย่างที่เคยให้ดูในคลิปก่อนๆว่าเราทำการ ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีการคัดเพศเรียบร้อยแล้วสำหรับล็อกนี้ ก็จะเห็นว่าเขาจะค่อนข้างที่จะโตเร็ว ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ มีการคัดเพศเรียบร้อยแล้วสำหรับล็อกนี้นะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างมะละกอที่ลงหลุมในระยะ2เดือนกว่าเหมือนกันนะคะ ก็คือโดยการเพาะต้นกล้าแล้วก็ การ หยอดหลุมเลย เกษตรกรท่านใดนะคะที่ เป็นชาวสวนมะละกอก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะว่า วิธีการแบบไหนที่ดีกว่า หรือว่ามีวิธีการแนะนำแบบไหนที่เป็นเกษตรกรที่ ปลูกมืออาชีพอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็มาคัดแยกในส่วนของล็อกนี้ จะแบ่งเป็นทั้งหมดเนี่ย 4ล็อกด้วยกันนะคะสำหรับแปลงนี้4ล็อก ก็คือจะมีแปลงที่เพาะต้นกล้าลงหลุมในระยะแรก แล้วก็จะมีแปลงที่หยอดหลุม แล้วก็จะมีแปลงที่เพาะต้นกล้าลงหลุม อันนี้คือในระยะที่2นะคะทำการคัดเพศวันนี้ก็จะมีบาง หลุมที่คัดเพศได้ บางหลุมที่คัดเพศไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราคัดเพศแล้ว ลักษณะการคัดเพศ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ เนี่ยเรามีการตัดต้นที่ไม่ต้องการออก แต่เราไม่ได้ตัดเพื่อให้ ตายเลยในทันทีนะคะ ต้นเขาจะได้ไม่เน่า ต้นที่เหลือเนี่ยเขาจะได้เหมือนแบบว่า เหมือนมีเพื่อนอะเหมือนเขายังไม่ตายเนาะ เหมือนเขายังไม่ตาย แล้วต้นเนี่ยเขาก็จะมีความสมบูรณ์เนี่ยเห็นไหมคะ เขาก็จะแบบไม่มีโรคนี่ เพราะว่าต้นลำต้นที่เราตัดเขาก็สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้ เราก็ค่อยๆเด็ดทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวพอลำต้นนี้แข็งแรงปุ๊บเราค่อยตัดทิ้งทั้งหมดเนาะ เนี่ย วิธีการคัดเพศนะคะ แล้วก็จะเหลืออีกล็อกนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูล็อกนั้นคือเป็นมะละกอพันธุ์ดำเนิน จะค่อนข้างออก เท่าที่สังเกตดูจะค่อนข้างออกดอกช้ากว่าแขกนวลนะคะ ด้วยน่าจะด้วยระยะเวลาการเก็บของเขาอะค่ะ มีอายุที่ยาวกว่าเนาะเขาก็เลยจะออกดอกช้ากว่านิดนึง วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้า